ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกด้านการท่องเที่ยวในเดือนสิงหาคมนี้ พร้อมผลักดันแนวคิดการท่องเที่ยวฟื้นสร้างอย่างยั่งยืน การประชุมเอเปกด้านการท่องเที่ยวนับเป็นอีกหนึ่งการประชุมที่เกี่ยวเนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง โดยมีกำหนดจัดขึ้นที่โรงแรมพูลแมนบางกอกคิงพาวเวอร์กรุงเทพ ประกอบด้วยการประชุมคณะทำงานด้านการท่องเที่ยวเอเปกครั้งที่ หกสิบ วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมรัฐมนตรีท่องเที่ยวเอเปกครั้งที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ยังมีการจัดงานเลี้ยงรับรองวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพ ประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญและต้องการผลักดันให้เกิดผลลัพธ์ในช่วงที่ไทยเป็นเจ้าภาพ คือการท่องเที่ยวฟื้นสร้างอย่างยั่งยืน หรือ Regenerative Tourism เน้นรูปแบบการจัดงานคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ใช้ผลิตภัณฑ์ชุมชน แสดงภูมิปัญญาสร้างสรรค์ท้องถิ่น กระจายรายได้เข้าสู่เศรษฐกิจท้องถิ่น ส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การท่องเที่ยวฟื้นสร้างอย่างยั่งยืนเป็นแนวคิดที่เน้นการจัดการการท่องเที่ยวแบบองค์รวม คือการวางแผนและการจัดการที่ไม่เพียงแต่คำนึงถึงการลด หรือป้องกันผลกระทบทางลบที่เกิดขึ้นกับแหล่งท่องเที่ยวในทุกมิติ ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และวิถีชุมชน แต่ยังมุ่งเน้นการฟื้นฟูทรัพยากรที่นำมาใช้ ไม่ให้เสื่อมโทรมลง และต้องมีวิธีทำให้ดีขึ้นไปพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่สำหรับประเทศไทย ที่ตั้งใจสานต่อจากนิวซีแลนด์โดยเป็นความคืบหน้าที่ไทยมุ่งให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ในช่วงที่ไทยเป็นเขตเศรษฐกิจเจ้าภาพ สำหรับประโยชน์ที่จะได้รับจากการผลักดันประเด็น Regenerative Tourism หรือการท่องเที่ยวฟื้นสร้างอย่างยั่งยืน ผลลัพธ์ที่ไทยคาดหวังว่าจะได้รับจากการนำเสนอแนวคิดนี้ คือเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการกำหนดนโยบาย ด้านการท่องเที่ยวที่ต่อยอดมาจากแนวคิด การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน Sustainable Tourism เพื่อจะช่วยฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ส่งเสริมนโยบายและภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวไทย ที่มีความมุ่งมั่นในการรักษาทรัพยากร ฟื้นฟูคุณภาพแหล่งท่องเที่ยวของไทย ให้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ให้ความสำคัญกับคนในชุมชน สร้างการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่คนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงโดยคนในชุมชนได้รับประโยชน์ในแบบที่ตนเองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้น สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น และการได้ฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิม ส่วนประโยชน์ของแนวคิดนี้ต่อสมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปก จะเปิดโอกาสให้ได้แลกเปลี่ยนแนวคิดใหม่ๆ ที่จะช่วยฟื้นการท่องเที่ยวในเอเปก จากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ให้ฟื้นคืนกลับมาและดียิ่งขึ้นกว่าเดิมบรรลุเป้าหมายของการท่องเที่ยวที่นำทรัพยากรมาใช้แล้ว ช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นกว่าเดิม สังคมวัฒนธรรม มีความคิดสร้างสรรค์ มีคุณค่ามากขึ้น เศรษฐกิจที่เน้นให้คนท้องถิ่นมีอาชีพ และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่งเสริมการเดินทางระหว่างกันและการท่องเที่ยว และครอบคลุมการส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุม มุ่งสร้างความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและสังคม ภายใต้หัวข้อหลักของการเป็นเจ้าภาพเอเปกปีนี้ของไทยคือ Open Connect Balance หรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์ เชื่อมโยงกันสู่สมดุล ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทย ร่วมภาคภูมิใจกับการเป็นเจ้าภาพเอเปกตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook Twitter Instagram เอเปก สองพันยี่สิบสอง Thailand